นี่นะครับ รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ 3,000 2023 นะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่า ตื้อมากเลยนะครับ ก็คือ มันโต้ลมด้วยนะครับ แล้วรถวิ่งใช้งานนะครับ เดิมๆตื้อนะครับ ยังไม่สนุกนะครับ ก็เลยมาเพิ่มอัตราเร่งด้วยการ remap กล่องหลัก กับทางร้านPhutshopนะครับ ก็จัดสเต็ปใช้งาน นะครับ ลูกค้าบอกขอสเต็ปใช้งานควันบางๆนะครับ แล้วก็อุด EGR นะครับ อุดสีนะครับ อันนี้อุดสีนะครับ แล้วก็อุดตาน้ำด้วย ตัวอลูมิเนียมนะครับ ก็อันนี้เราจะอุดก็ได้นะครับ แต่เน้นเป็นวัสดุดีๆนะครับ หรือจะต่อท่อน้ำวนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออุดเอาออยออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาชุดนี้นะครับ ออกเลยนะครับ ลูกค้าเก็บโล่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับส่งงานกันนะครับคันนี้ก็ ทำ2รายการนะครับ ก็มี อุด EGR นะครับ อุดแบบถอดออยนะครับ นี่นะครับ ถอดเอาตัวออยน้ำออกนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นสีนะครับ หนาๆนะครับ2จุดนะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ ปิดตาน้ำนะครับ ด้วยจุกอุดอลูมิเนียมหนาๆเลยนะครับ อย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะแตกนะครับ อันนี้ก็คือใช้แบบอย่างหนาเลยนะครับ ไม่ใช่จุกยางนะครับ เป็นจุกอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีจูน remap นะครับ อันนี้เป็นสเต็ปใช้งานนะครับ ควันบางๆนะครับ แล้วก็มีเบิ้ลตัดให้ปิดโค้ด EGR ให้นะครับ คือยกเลิกระบบ EGR ให้ด้วยนะครับ ดูรอบตัดกันนะครับ 4,500 นะครับดูด้านหลังนะครับ อันนี้ไม่เน้นควันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเล้าๆเลยนะครับ ก็สเต็ปใช้งานเนี่ยจะไม่เน้นควันนะครับ แต่เดินทุกเกียร์แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวฝากอีกหนึ่งผลงานนะครับ จากร้านPhutshopนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อยาก remap กล่องหลักนะครับ สเต็ปใช้งานประหยัดน้ำมันก็ปรึกษาสอบถามช่างพุทธได้นะครับ สวัสดีครับ